กราดยิงซานเบอร์นาดิโน มือปืนตายสอง จับเป็นหนึ่ง มือปืนถูกยิงเสียชีวิตสองรายในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยรายที่สาม หลังจากเหตุการณ์กราดยิงในซานเบอร์นาดิโน รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว สิบสี่ คน และบาดเจ็บอีก สิบเจ็ด คน เหตุการณ์กราดยิงครั้งนี้เกิดขึ้นในงานคริสต์มาสในซานเบอร์นาดิโน ตำรวจเผยว่าหนึ่งในมือปืนที่เสียชีวิตได้มีกรณีวิวาทในงาน ซึ่งอาจจะเป็นต้นเหตุของการกราดยิง มือปืนดังกล่าวได้ออกจากงานไปและกลับมาอีกครั้งพร้อมกับมือปืนอีกสองคน และทั้งสามได้กราดยิงไปยังผู้เคราะห์ร้าย นอกจากนี้ยังมีพยานผู้เห็นเหตุการณ์กล่าวว่า มีรถ เอส ยู วี สีดำขับออกจากศูนย์หลังการกราดยิง และได้ถูกติดตามโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากการไล่ล่าและดวลปืนระหว่างตำรวจและมือปืน นายฟารุกและนางมาลิกมือปืนทั้งสองคนได้เสียชีวิตจากการถูกยิง ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตรวจค้นศูนย์ดังกล่าว เพื่อค้นหาวัตถุระเบิดที่อาจถูกซ่อนไว้ โดยผู้ต้องสงสัยรายที่สามได้หลบหนีไป ขณะนี้ยังไม่แน่ใจว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับการกราดยิงหรือไม่